โหตุอโรโคโหตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุสุขิโตโหตุปรมินทรมหาราชา สัพพสังฆา นุภาเวนะสดาโสติ ภวันตุเต
ในขอเช่นนี้ก็เพราะว่าผู้ได้รับพระราชทานส่วนกุศลนั้นเป็นสามัญชน และดังที่ได้กราบเรียนแล้วนะก็เพราะเหตุว่าไม่เช่นนั้นจะเป็นการข้ามกรายพระภูษาโยงนะครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้คือบรรยากาศท้องสนามหลวงด้านทิศเหนือนะครับที่เห็นเป็นหลังคาสีขาวนั้นคือปรำที่เป็นที่พักของพี่น้องประชาชนนะครับโปรดสังเกตว่าจำนวนคนที่อยู่ในบริเวณท้องสนามหลวงด้านทิศเหนือนั้นมากมายมหาศาลสักปานใดนะครับ เห็นโรงมหรสพอยู่เบื้องไกลอยู่โรงหนึ่งนะครับทาง ขอประทานโทษครับในขณะนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมวงศ์เสด็จลงจากพระที่นั่งทรงธรรมเพื่อขึ้นถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับองค์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จขึ้นบนพระเมรุมาตรนะครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินขึ้นบนพระเมรุมาตรแล้ว เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรความเรียบร้อยของพระจิตกฐานที่ประดิษฐานพระบรมศพ มีพระราชกระแสกับท่านเลขาธิการพระราชวัง นายแก้วขวัญวัชโรไทยและผู้อำนวยการกองพระราชพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินขึ้นบนเกย ผู้อำนวยการกองพระราชพิธีถวายมะพร้าวแก้ว พระราชทานน้ำมะพร้าวแก้วส่งพระบรมศพ พระราชทานคืนให้ผู้อำนวยการกองพระราชพิธี ส่งจุดดอกไม้จันทร์ ถวายพระเพลิงพระบรมศพเป็นประเดิม พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ พระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมหลวง นราธิวาสราชนครินทร์ถวายบังคม แล้วถวายพระเพลิงพระบรมศพ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวง
พระกรุณาเหลือกำหนด จะทดแทน ร่ำไห้แล้วทั่วดินแดนแผ่นดินไทย แสงเพลิงเผาเหมือนผลาญเผาใจเราด้วย แทบมอดม้วยร่ำโศกาน้ำตาไหล กลิ่นโกศจันทร์ดอกไม้จันทร์ล่องลอยไกล เสมือนส่งเสด็จล่วงคันไล นาน ต่อเนิ่นนานครัน จนกว่าไทยทั้งนั้น หมดแผ่นดิน
ท่านผู้ชมครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศนี้เป็นงานพระราชพิธีวันที่ 3 แล้วนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลออกพระเมรุมาตรที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและเมื่อวานนี้วันที่ 10 เป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับขณะนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จมาถึงบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วครับมีท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงครามคุณจินทูสอนสงครามและคุณจิทัศน์สอนสงครามตามเสด็จนะครับ ทั้ง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเสด็จพระดำเนินขึ้นทางมุกกระสันด้านทิศตะวันตกพระที่นั่งทรงธรรมโดยมีท่านผู้หญิงทัศนาวลัยตามเสด็จ
สู่พระบรมมหาราชวัง
ขณะนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินมาถึงบริเวณ ด้านหลังพระที่นั่งทรงธรรมนะครับรถยนต์พระที่นั่งเทียบที่เทียบรถถนนหน้าพระธาตุเสด็จพระดำเนินตามทางลาดพระบาทโดยมีตำรวจหลวงคู่หนึ่งนำเสด็จพระราชดำเนิน
ค่ะสำหรับค่ะ
เพื่อเสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับบนพระที่นั่งทรงธรรมรอรับเสด็จพระราชดำเนินครับ
ขอเรียนเพิ่มเติมจากเมื่อสักครู่อีกสักเล็กน้อยนะคะสำหรับพระโกศพระบรมอัฐินั้นเจ้าพนักงานภูษามาลาจะเชิญจากบุษบกแว่นฟ้าทองไปประดิษฐานณพระที่นั่งราเชนทรยานส่วนพระอบพระราชสรีรังคารก็จะเชิญไปประดิษฐานณพระวรศรีวิกาการ
เมื่อคืนนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นในเวลา ค่อนข้างจะ ดึกพอสมควรนะครับขณะนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ใหญ่เสด็จมาถึงบริเวณพระที่นั่งทรงธรรมแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ในเช้าวันนี้จะมีการบำเพ็ญพระราชกุศลที่เรียกฉันภัตตาหารสามหาบนั้นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะได้นำเสนอสารคดีซึ่งได้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพด้วยนะครับในระหว่างที่พระภิกษุฉันภัตตาหารเช้านะครับแต่ว่าคงอีกสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากที่เสด็จพระราชดำเนินมาถึงแล้วพระบาทสมเด็จเสด็จพระราชดำเนินอยู่เป็นจำนวนมากนะครับพระโกศพระบรมอัฐินั้นได้มีการจัดสร้างรวมการเฉพาะกิจมาตั้งแต่เมื่อวานคงจะทราบนะครับว่าบนพระเมรุมาตรนั้นมีพระจิตกาธานซึ่งเป็นที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพและหลังจากการถวายพระเพลิงเมื่อคืนนี้แล้วเจ้าพนักงานได้จัดแต่งพระจิตกาธานใหม่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคือพระโกศพระบรมอัฐิที่ได้จัดสร้างขึ้นตั้งแต่ทางด้านซ้ายนะครับก็คือ ฝาพระโกศส่วนที่เป็นส่วนยอดนะครับมีสัปตปดลเศวตฉัตรอยู่ที่บนยอดนั้นนะครับ